โรตารี่ระบบฟันเฟืองนะครับทนทานแข็งแรงเลยนะครับ ยี่ห้อซันนี่นำเข้าจากต่างประเทศครับผมขนาด หนึ่งจุดแปดห้า เมตร ระบบฟันเฟืองนี่ดีกว่าระบบโซ่แน่นอนครับผม สวยงามด้วยครับสีส้มสดใส ใช้ได้ทุกงานไม่ว่าจะเป็นงานดินแห้งดินตมดินแข็งลุยได้ทุกงานนะครับเพราะว่าเป็นโรตารี่อเนกประสงค์ ขับเคลื่อนด้วยเฟืองขนาดใหญ่ทนทานแข็งแรงครับผม เหล็กที่ใช้ก็เป็นเหล็กขนาด ใหญ่ครับเหล็กหนาครับนำเข้าจากต่างประเทศด้วยนะครับโรตารี่ ดูใบมีดขนาดเจ็ดมิลครับขนาดหนาพิเศษเลยนะครับ ถ้าดินเหนียวนี่สุดยอดครับตีกระจาย ข้างๆนี่เป็นเฟืองนะครับ ใช้น้ำมันขนาด สามจุดห้า ลิตรนะครับนี่สกีสองชั้นครับผม ปรับได้สามระดับครับ ฝาท้ายขนาดใหญ่ครับ ฝาท้ายปรับได้สี่ระดับนะครับ ปรับได้ตามลักษณะงาน ของเราเลย ส่วนด้านหน้านะครับจะเป็นแขนข้างนะครับ อ่าสามารถปรับเลื่อนได้เหมือนกันครับไม่ได้ล็อกตายตัวไม่ได้เชื่อมตายตัวนะครับ สามารถปรับเลื่อนได้เหมือนกัน อันนี้เป็นข้อพิเศษของโรตารี่ของเรา หัวเกียร์ครับอ่า ตัวนี้ก็ปรับเลื่อนได้เหมือนกันครับหัวเกียร์ขนาดใหญ่นะครับหัวเกียร์ขนาดใหญ่พิเศษ มีที่ระบายน้ำมันด้วยนะครับ มีฟิลเตอร์ให้ด้วย นี่ครับสีส้มสดใสครับผม เหล็กหนาพิเศษด้วยนะครับ นำเข้าจากต่างประเทศครับยี่ห้อซันนี่ ตอนนี้ราคาเหลือ ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับจากราคาปกติ ห้าหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท รีบๆเลยนะครับก่อนจะหมดโปรโมชั่น ใครสนใจสอบถามได้เลยนะครับเรามีบริการจัดส่งถึงที่พร้อมเก็บเงินปลายทาง สนใจสอบถามได้ที่ร้านมนรักเกษตรยนต์ขอนแก่นเท่านั้นนะครับ สวยงามเลยนะครับ